สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง รายงานข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมนึกคงชู เกษตรจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง ติดตามนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ ประเด็นการติดตามนิเทศ ดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง การเบิกจ่ายงบประมาณ โดยได้เน้นย้ำการดำเนินงานตามแผน และบริหารจัดการการเบิกจ่ายให้เป็นปัจจุบัน รวมทั้งชี้แจงเรื่องการยืมเงิน การจัดส่งหลักฐานประกอบการยืมเงิน การจัดซื้อและจัดจ้าง ประเด็นที่ สอง งานตามโครงการส่งเสริมการเกษตร ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สอง การขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และการวาดแปลงเกษตรกร สาม โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ สี่ โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ ห้า โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน จี เอ พี หก โครงการสดปช และสจช ประเด็นที่ สาม โครงการงบพัฒนาจังหวัด ประกอบด้วย โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และโครงการส่งเสริมการกำจัดศัตรูพืชเพื่อความปลอดภัยทางด้านอาหาร ประเด็นที่ สี่ งานตามตัวชี้วัดรอบที่ สอง ประกอบด้วยการขับเคลื่อนนโยบาย สาม ก สู่การปฏิบัติในพื้นที่ และการเพิกถอนทะเบียนวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ประเด็นที่ ห้า งานตามภารกิจ ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย สอง การรายงานแผนผลการปฏิบัติงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร สาม ระบบสารสนเทศข้อมูลเพื่อการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย และประเด็นที่ หก ประเด็นเร่งด่วนประกอบด้วย หนึ่ง การระบาดศัตรูพืช เน้นย้ำการติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชที่สำคัญ และประเด็นภัยธรรมชาติ เนื่องจากจังหวัดพัทลุงมีความเสี่ยงที่ประสบอุทกภัยบ่อยครั้ง จึงมีการเน้นย้ำการจัดทำฐานข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัย และการประมาณการพื้นที่เสียหายเบื้องต้นที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริง และข้อมูลสอดคล้องกับการรายงานในระบบดต.สำหรับการติดตามนิเทศงานในครั้งนี้ ทำให้รับทราบสถานการณ์ความก้าวหน้า และปัญหาการปฏิบัติงาน รวมถึงความสำเร็จของโครงการเบื้องต้น ตลอดจนร่วมกันแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน อีกทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในพื้นที่อีกด้วย สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรายงานข่าวเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอป่าพยอม โดยดิฉันนางสาววิจิตราแก้วนาม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เชิญรับชมได้เลยค่ะ วันที่ สิบ พฤษภาคม นายชาญชัยเพชรคงรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยนางสาววิจิตราแก้วนาม ถ่ายทอดความรู้โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านโรงเรียนเกษตรกรไม้ผล กิจกรรมประกอบด้วย การเก็บข้อมูลพื้นฐานด้านไม้ผล และมีการจัดทำปฏิทินการจัดการศัตรูทุเรียน ทั้งที่ให้ผลผลิตแล้วและยังไม่ให้ผลผลิต โดยเน้นให้เกษตรกรมีการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของกิจกรรมกลุ่ม และในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม นายชาญชัยเพชรคงรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอป่าพยอม มอบหมายให้นายธีรพัฒน์ทองศรีดำ ร่วมกับนางสาวตุลยากลับแก้ว เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรเพื่อพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน กิจกรรมประกอบด้วย การทบทวนคณะกรรมการระเบียบข้อบังคับกลุ่ม และการร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้การป้องกันกำจัดศัตรูพืช นอกจากนี้มีการร่วมกันผลิตเชื้อราบิโวเรียสำหรับนำไปใช้ในการควบคุมกำจัดแมลงศัตรูพืช ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการทำเกษตรปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบรรพต สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรายงานข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีข่าวอะไรบ้างนั้น เชิญติดตามชมได้เลยครับ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบรรพต ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่า ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการเกษตรตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความรู้ความเข้าใจและฝึกปฏิบัติการผลิตปุ๋ยหมักตามวิถีพอเพียง เพื่อใช้ทดแทนการซื้อปุ๋ยเคมีและเพื่อพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัย จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพ สจช เรียนรู้การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน รวมถึงการฝึกปฏิบัติการเลี้ยงแมลงหางหนีบ
นางธนกาญจน์ รัตโนภาส นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ จัดอบรมกลุ่มเกษตรกรต้นแบบด้านการเกษตรตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร หรือโรงเรียนเกษตรกรผัก ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยนายสรรเสริญ บุญสนิท เกษตรอำเภอควนขนุน ร่วมพบปะพูดคุย และเน้นให้ความสำคัญกับการทำเกษตรแบบปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ เพื่อความยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมการอบรม มีนายอธิคม ขุนแก้ว เป็นวิทยากรให้ความรู้การฝึกอบรม การเตรียมดิน การเพาะปลูก และการผสมปุ๋ยหมัก ณ สวนนภัสนันท์ หมู่ที่ หก ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิเชียร สมสุรินทร์ เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยคณะทำงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเมืองพัทลุง ได้ลงพื้นที่ตำบลนาท่อม และเยี่ยมบ้านบุคคลเป้าหมาย จากข้อมูลที่ชุดปฏิบัติการตำบลและทีมพี่เลี้ยงได้ลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือนแล้วเบื้องต้น ทราบว่าบุคคลเป้าหมายต้องการปลูกผักไว้บริโภค เหลือจากบริโภคจำหน่ายสร้างรายได้จำนวน สิบเอ็ด ราย
เอาเอาเออ เอาที่เหลือจากดินก็ได้
ซึ่งแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนของอำเภอเมืองพัทลุง ดำเนินการครอบคลุมทั้ง ห้า มิติ ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อรับทราบปัญหานำไปสู่การบูรณาการความร่วมมือให้ความช่วยเหลือตามภารกิจต่อไป
เมืองกันที่ดินที่ก็เราเมืองไงแรกที่กลางที่กลางก็แรกของเมืองเป็นเป็นเป็นต้นแบบ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ร่วมกับเทศบาลตำบลล่มเมือง และวิสาหกิจชุมชนภูล่มเมือง ดำเนินการจัดเวทีขับเคลื่อน การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ เวทีที่สอง เพื่อทบทวนและวางแผนการดำเนินงานในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตภู พัฒนาจุดรวบรวมสินค้า การบริหารจัดการกลุ่มและการตลาด ณ ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลล่มเมือง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ รายงานข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรมโฟกัสกลุ่มเพื่อสรุปข้อมูลการประเมินสถานการณ์ผลผลิตในแปลงพยากรณ์ระดับอำเภอครั้งที่สอง ซึ่งจากการจัดกิจกรรมโฟกัสกลุ่มในครั้งนี้ พบว่าสถานการณ์ไม้ผลในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์ฤดูกาลนี้มีปริมาณผลผลิตที่ลดลงเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนและมีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อการออกดอกและติดผล จึงเป็นเหตุให้ปริมาณผลผลิตของไม้ผลลดลง และในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลอ่างทอง โดยมีการถ่ายทอดความรู้ด้านการควบคุมศัตรูพืช โดยชีววิธี และการใช้สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดศัตรูพืช การฝึกจำแนกแมลงศัตรูธรรมชาติและศัตรูพืชร่วมกัน รวมทั้งให้เกษตรกรได้ฝึกปฏิบัติในการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาด้วยตนเอง เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำองค์ความรู้และเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปใช้ในแปลงของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องไทย พี บี เอส ศูนย์ข่าวภาคใต้ ได้มาถ่ายทำรายการเพื่อนำเสนอข่าวเรื่องการผลิตกาแฟแบบครบวงจร เพื่อแก้ปัญหาผลผลิตกาแฟไม่มีแหล่งรับซื้อ ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งยาวพัฒนา หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ซึ่งทางเกษตรอำเภอเขาชัยสนได้เข้าไปหนุนเสริมในลักษณะของพี่เลี้ยง ให้ทางกลุ่มได้พึ่งพาตนเองได้ ทางช่องไทย พี บี เอส ได้เผยแพร่ข่าวเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ณ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านพรุ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง และวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ณ โรงเรียนบ้านคลองขุด หมู่ที่ แปด ตำบลหานโพ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง คลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นวิธีการปฏิบัติงานในเชิงรุก ที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหา ให้ได้รับการบริการด้านความรู้ต่างๆ รวมถึงการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและครบถ้วน
สำนักงานเกษตรอำเภอกงหรา ขอรายงานข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรอำเภอกงหรา นำโดยนายประจบเขียดหนูเกษตรอำเภอ ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบโรคใบร่วงยางพารา พบว่าเป็นโรคใบร่วงชนิดใหม่ ซึ่งมีสาเหตุมาจากเชื้อราเพทโลไทออปซิส โดยอาการเริ่มแรกจะเกิดจุดช้ำบริเวณใต้ใบ และด้านบนของใบบริเวณเดียวกันจะเป็นสีเหลือง ลักษณะกลม ต่อมาจะขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นสีคล้ำ ขอบแผลดำ และกลายเป็นเนื้อเยื่อแห้งสีน้ำตาล ซึ่งพบว่าในปีนี้เกิดการร่วงของใบยางพารามาแล้วหลายรอบ เบื้องต้นได้ประสานกับเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง และได้ให้คำแนะนำเบื้องต้นแก่เกษตรกร จัดเวทีขับเคลื่อนการพัฒนาศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และการเชื่อมโยงเครือข่าย จากสถานการณ์ราคาของปุ๋ยในปัจจุบัน ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงนำไปสู่การให้ความรู้ในเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีให้มีประสิทธิภาพสูง การเก็บตัวอย่างและการวิเคราะห์ดิน เพื่อให้สมาชิกศูนย์สามารถทราบถึงปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน สภาพความเป็นกรดด่าง แล้วนำมาเปรียบเทียบกับปริมาณความต้องการธาตุอาหารของพืชที่ปลูก เพื่อนำไปสู่การใช้ปุ๋ยสั่งตัด เพื่อลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยที่เกินต่อความต้องการของพืช
สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ขอเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา นางวราพร ชายเกต เกษตรอำเภอตะโหมด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ได้จัดอบรมเกษตรกรผู้นำครั้งที่สาม กิจกรรมถ่ายทอดความรู้เรื่องการเพิ่มผลผลิต การผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และเรื่องพืชสมุนไพรกับการทำน้ำหมักจากสมุนไพร เพื่อป้องกันการกำจัดแมลงศัตรูพืช โดยนางสาวปณธี โอฬารวิจิตรวงศ์ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลตะโหมด เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ ณ สพก.เครือข่ายวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง สวนแก้วสุนันทา อีกทั้งได้มอบต้นพันธุ์ผักให้แก่ผู้เข้าอบรม เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหาร
สวัสดีค่ะ เกษตรบางแก้ว รายงานผลการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรประจำเดือนพฤษภาคม วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคม เกษตรบางแก้วจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หมู่ที่ หก ตำบลโคกสัก โดยมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการสวนไม้ผล การจัดการปุ๋ย การจัดการน้ำ การป้องกันกำจัดศัตรูพืช และมีการฝึกปฏิบัติการผลิตเชื้อราบิวเวอเรีย เพื่อใช้ในการควบคุมกำจัดแมลงศัตรูพืชในสวนอีกด้วย และวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เกษตรบางแก้วจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ สาม จำนวน สามสิบ ราย โดยในครั้งที่ สาม จัดขึ้นในรูปแบบการศึกษาดูงาน แปลงเรียนรู้ การปลูกกล้วยหอมทองและไม้ผลปลอดภัย ของเกษตรกรรุ่นใหม่หมู่ที่ สอง ตำบลโคกสัก โดยมีหลักสูตรการเรียนรู้ดังนี้ แนวทางการส่งเสริมการผลิตสินค้าปลอดภัยตามนโยบายจังหวัดพัทลุง การจัดการผลผลิตและพื้นที่ในฟาร์ม ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรตามระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ การขอรับรองคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร จี เอ พี การจัดการโรคและแมลงศัตรูกล้วยและไม้ผล
ก็เลยพยายามเอาเทคโนโลยีของกรมเราเนี่ย มาใช้ให้มากที่สุดสำหรับส่วนนั้น
การตัดแต่งกิ่งทุเรียน
เคลียร์นะครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์แบบนี้เคลียร์ถึงกันเอง
และการใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำกรมวิชาการเกษตร
Lights, camera, action.
สำนักงานเกษตรอำเภอป่าบอน จัดทำเวทีโฟกัสกรุ๊ป ครั้งที่สอง โดยมีเจ้าของแปลงพยากรณ์ไม้ผล เกษตรกรในพื้นที่ และผู้เกี่ยวข้องในระดับอำเภอ ร่วมกันประเมินข้อมูลการออกดอกและปริมาณผลผลิต เพื่อเป็นข้อมูลเทียบเคียงการประกอบการจัดทำข้อมูลเอกภาพ และการจัดทำแผนกระจายผลผลิต พร้อมนี้ได้สาธิตการผลิตการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอป่าบอน จัดเวทีถอดบทเรียนศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเครือข่ายตำบลทุ่งนารี โดยกิจกรรมประกอบด้วยการทบทวนข้อมูลสมาชิก การบริหารจัดการศูนย์ รวมทั้งการถ่ายทอดความรู้เรื่องการลดต้นทุน โดยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และร่วมวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่พบ ตลอดจนการวางแผนแก้ไขปัญหาอุปสรรคเพื่อขยายผลการดำเนินงานต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอป่าบอน จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ สมาชิกกลุ่มเกษตรกรปลูกสละตำบลโคกทรายครั้งที่สาม โดยกิจกรรมประกอบด้วยการทบทวนการบริหารจัดการกลุ่ม การขอรับรองคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร พร้อมทั้งการศึกษาดูงานการผลิตสละคุณภาพของสมาชิกแปลงใหญ่สละตำบลทุ่งนารี ณ สวนเสริมธนัญญา ตำบลทุ่งนารี
ณ สำนักงานเกษตรอำเภอปากพยูน นายชวัลวิทย์ เสมสัน เกษตรอำเภอปากพยูน ได้มอบแมลงหางหนีบแก่เกษตรกรที่สนใจ ได้ส่งมอบปัจจัยสนับสนุนการผลิตเพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มแปลงใหญ่จำนวน สี่ กลุ่ม สปก.หลัก สปก.เครือข่าย สามศูนย์ และแปลงเรียนรู้ศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนจำนวน หนึ่ง แปลง ทางสำนักงานร่วมกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ผลิตสารชีวภัณฑ์เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกร ลงพื้นที่ให้คำปรึกษาแก่เกษตรกรในแปลงมะพร้าวและแปลงทุเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สามสิบ ราย และได้เชิญวิทยากรจากคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาให้ความรู้แก่เกษตรกร ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดกระบวนการเรียนรู้แก่สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุงมาร่วมให้ความรู้แก่เกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอปากพยูน ขอบคุณค่ะ